ยิ่งใกล้จบเรตติ้งยิ่งปังแต่ยังแพ้ช่อง7ละคร ‘รากแก้ว แฟนละครเสียงแตกเนื้อเรื่องสรุปใครผิดทรายหรือรังรองขึ้นแท่นละครกระแสแรงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ‘รากแก้ว ทางช่อง3ทำเอาสองผู้จัดอย่างฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาและเอสวรฤทธิ์ไวยเจียรนัยเป็นที่ปลื้มตั้งแต่ออกอากาศวันแรกจนเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายที่แฟนๆจับตามองกันเป็นแถวกับบทสรุปความสัมพันธ์ของรังรองหลังโรยทองทรายกลับมาลุกขึ้นสู้ในรูปแบบสงครามประสาทสุดเข้มข้นงานนี้บอกเลยว่าเตรียมพีคตาค้างกระแสละครดราม่าแรงแซงโค้งแบบนี้งานนี้ไม่พลาดถามถึงความรู้สึกฉอสายทิพย์ไว้ว่าดีใจนะคะที่ละครได้รับการตอบรับค่อนข้างดีตอนนี้หลายคนน่าจะรู้แล้วว่าโจทย์ที่เราต้องการสื่อสารคือเรื่องของความรักซึ่งเป็นความรักที่หลากหลายรูปแบบที่ทุกคนร้องไห้เป็นไม่ว่าจะเป็นเพศไหนหรือจะเป็นใครก็ตามและฝากถึงบทสรุปไว้ว่าไม่อยากให้พลาดช่วงสุดท้ายมันพีคสุดอยู่แล้วแต่สิ่งที่อยากให้ติดตามกันก็คือจุดลงเอยของตัวละครแต่ละตัวพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงรอเอาใจช่วยด้วยวิธีที่ต่างกันอยากให้มาดูว่าในที่สุดแล้วจุดจบตัวของแต่ละตัวอยู่ที่ไหนต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือละครคนก็คงมีชอบที่หลากหลายแบบพี่ชอตเองในฐานะตัวแทนทีมงานเราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดในรูปแบบของเป็นละครเข้มข้นอยากให้ทุกคนได้อรรถรสในการดูอย่างเต็มที่ที่ทำใจว่างๆแล้วคนดูจะสนุกและลุ้นไปกับละครเรื่องนี้ค่ะมีประเด็นดราม่าตั้งแต่ประกาศสร้างสำหรับ ‘รากแก้ว ละครหลังข่าวที่ว่าด้วยชีวิตของเลสเบี้ยนเรื่องแรกของไทยจากการใช้คำว่าวิปริตบรรยายความสัมพันธ์ตัวละครในบทคัดย่อของนิยายซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นปัจจัยให้ทีมผู้สร้างระมัดระวังเรื่องการนำเสนอมากเป็นพิเศษทำให้บทลดทอนเรื่องอคติทางเพศลงในขณะเดียวกันการใส่สีสันให้ตัวละครรอบข้างหารเฉลี่ยความร้ายกาจของตัวละครหลักก็กลับทำให้แก่นของเรื่องไม่แข็งแรงความจริงผู้เขียนไม่ติดกับเรื่องการปรับบทประพันธ์เพราะมันก็มีอายุมากถึง 48 ปีจนบริบทสังคมก็เปลี่ยนไปแล้วดีเสียอีกที่ผู้จัดขยายความประสบการณ์เลวร้ายจากการแต่งงานของรังรองทำให้เธอต้องปกป้องคนที่รักนั่นก็คือทรายให้อยู่ห่างจากผู้ชายรวมทั้งการมีความรักเท่าชีวิตเพราะทรายคือสายสัมพันธ์สุดท้ายหลังจากต้องตัดขาดจากพี่น้องและเคยช่วยชีวิตรังรองก็ทำให้การกักขังหน่วงเหนี่ยวทรายเอาไว้ดูมีเหตุผลขึ้นมาอีกนิดนอกจากตัวละครหลัก ‘รากแก้ว เวอร์ชันละครยังปรับบุคลิกตัวละครรอบข้างไปด้วยอย่างเช่นบทชารวีที่ผู้เขียนเห็นด้วยเพราะในนิยายเธอคือสาวเรียบร้อยที่หาได้ยากในยุคปัจจุบัน